ผัดคะน้าหมูสับปลาเค็มแบบนี้ก็อร่อยดีค่ะ เริ่มจากการตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่พริกกระเทียมที่โขลกหยาบๆ ลงผัดให้สุกหอมเลยค่ะ ใส่พริกตามความเผ็ดที่ชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกค่ะ รอให้น้ำเดือด ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยช่วยปรับรสให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ คนให้เครื่องละลายเข้ากันดี แล้วก็ลงหมูสับค่ะ วันนี้พี่กัญใช้หมูสับประมาณ 2 ขีดค่ะ ผัดพอหมูสับเริ่มจะเซ็ตตัว ก็ใส่ปลาเค็มที่ทอดเสร็จแล้ว ลอกเอาหนังแล้วก็แกะก้างออกนะคะ บี้เป็นชิ้นๆค่ะ ลงไปผัดกับหมูสับให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นปรับไฟเพิ่มค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนของก้านคะน้าลงผัดก่อนค่ะ ผัดพอก้านคะน้าใกล้จะสุก ก็ลงส่วนของใบคะน้าค่ะ ใบคะน้าจะผัดไม่นานนะคะ ถ้าผัดนานอาจจะเหนียวได้ค่ะ ผัดสัก 2-3 ตลบพอให้ผักสลด ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟตอนร้อนๆนี่แหละค่ะ ผักคะน้าหวานกรอบกรุบกรับ หมูสับปลาเค็มก็หอมมัน เผ็ดนิดเค็มหน่อย หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ